คนที่เดินจากคุณไป คนที่หันหลังคุณไป ในใจในเรื่องของเขาอยากกลับเข้ามาหาคุณอีกไหม เรามาถามพลังงานใจของเขาว่าในใจลึกๆของเขายังอยากจะมีคุณ ยังอยากจะกลับมาหาคุณอีกไหม เป็นคลิปแรนดอมนะเป็นดวงโดยรวมนะ เขาอยากจะกลับเข้ามาคุณอีกไหม สำหรับคนที่มีการรอคอยนะคนไม่มีการรอคอยก็ผ่านได้นะ เขาอยากกลับเข้ามาคุณอีกไหมคนคนนี้ของคุณที่เดินจากคุณไปเวลานี้ เราดูพลังงานใจเขานะว่าในใจของเขาอยากกลับเข้ามาหาอีกไหม เป็นคลิปโดยรวมเป็นคลิปแรนดอมนะ5 ใบนะ ในใจของเขาอยากกลับเข้ามาหาอีกไหม คนที่เดินจากคุณไป คนคนนี้ เป็นคนค่อนข้างที่จะ พูดไม่ตรงไปไม่ตรงมาคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนใต้สำรับ เก้าเหรียญประสบการณ์ก่อนคุณเป็นผู้หญิงที่สวยคุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณมีพร้อมทุกสิ่งอย่าง คุณมีความสุขกับตัวเอง ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อน เขาอยากกลับมานะ คนเก่าๆของคุณเขาอยากกลับมาหาคุณคนคนนี้ ใจเขาอยากกลับมา เขาอยากกลับมาหาคุณจริงๆคนนี้หกถ้วยกรกฎพิจิกมีคนรักกลับ เขาอยากกลับมาหาคุณนะคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้คนที่เดินจากคุณไปคนที่หันหลังคุณไป เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากมายเขาคิดถึงความหลังกับคุณที่ผ่านมา จากการที่เขาเดินจาก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากๆเวลานี้ เขาอยากกลับมามากมายคนคนนี้เวลานี้เพราะคุณคนที่สวยคุณคนที่มีออร่าคุณคนที่มีพร้อมทุกสิ่งอย่างคุณมีความสุขกับตัวเอง เขาอยากกลับเข้ามาคุณนะมากๆคนคนนี้ เขาอยากกลับมาดูแลคุณ เขาอยากกลับมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณคนคนนี้ พลังงานไพ่ทุกใบเขาอยากกลับมาหาคุณนะ Page of Cups เขาอยากกลับมาหาคุณ ทุกใบเลย เขาอยากกลับมาคุณจริงๆคนคนนี้ พลังงานไพ่ดีมากๆเขาอยากกลับมาคุณนะจริงๆด้วยพลังงานไพ่ คุณคนที่สวยคุณคนที่มีออร่าคุณมีพร้อมทุกสิ่งอย่างเขาอยากกลับมาคุณ เขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงความดีของคุณถึงแม้ที่ผ่านมาเขาไม่โอเคกับคุณนะคนคนนี้เป็นคนที่พูดไม่ตรงไปไม่ตรงมากับคุณนะเก้าถ้วยกรกฎพิจิตมินเขาเป็นคนพูดจาไม่ตรงไปไม่ตรงมากับคุณนะ คุณสองคนต้องมีประเด็นต่อการเดินจากคุณไป แต่เวลานี้เขาอยากกลับมาคุณมากๆเขาอยากปรับปรุงตัวเองเขาอยากดูแลคุณทุกสิ่งอย่างเขาจะเดินทางมาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้ คนคนนี้คนทางไกล The World เขาจะกลับมาคุณอย่างแน่นอนนะคนคนนี้